สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีท่าน ที่นักสะสม มือใหม่ ๆ แล้วก็นักสะสมที่ชอบสะสมเหรียญแล้วก็ชอบชมเหรียญนะครับ สำหรับวันนี้มีเหรียญมาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 เหมือนเดิมนะครับเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 เหมือนเดิมเป็นเหรียญพระเศียรเล็ก แล้วก็เป็นเหรียญใช้หมุนเวียนในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ไม่ใช่เหรียญที่ว่าทำที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่เราใช้หมุนเวียนตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่มันมีพศ จำนวนการผลิตแตกต่างกันไป แล้วก็เป็นพศที่ บางท่านหาสะสมอยู่นะครับ แล้วก็ผลิตน้อยหายากอะไรจำนวนนั้นก็มีแตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไปสำหรับเหรียญวันนี้นะครับเหรียญวันนี้ก็คลิปนี้วันนี้ก็เป็นเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 ที่ขอบเป็นขอบฟันเฟืองนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 7.5 กรัมนะครับ แล้วก็ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณทัก 24 มิลนะครับเป็นเหรียญของ รัชกาลที่ 9 นะครับด้านหน้าก็เป็นพระรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น โบสถ์วัดเบญจนบพิตรนะครับ สำหรับเหรียญปี 2504 2550 นะครับ ปีนี้เป็นปีพศ 2550 นะครับ ก็เป็นปีพศที่จำนวนการผลิตก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ ไม่ถึงกับเยอะมากนะค่อนข้างเยอะนะครับจำนวนการผลิตก็เป็นหลักร้อยล้านเหรียญนะครับ หลักร้อยล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ ไม่อยู่ในอันดับ 10 top 10 นะครับ ไม่อยู่ในอันดับ 10 top 10 ของการสะสมนะครับ ก็ หลุดลงมาอยู่ ต่ำมากนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะมากก็อยู่ที่หลักร้อยล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญพศ 2550 นะครับ ก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 131ล้าน126,000 เหรียญนะครับ131ล้าน126,000 เหรียญนะครับจำนวนการผลิตของพศ 2550 เนี่ยนะครับ สำหรับปีพศ 2550 เนี่ยไม่อยู่อันดับ top 10 นะครับ แต่ บางท่านก็ยังหาสะสมกันได้อยู่ครับ ยังมีหาสะสมกันง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับเหรียญปีพศ 2550 49 50 48 49 50 ยังหาสะสมกันง่ายครับ ไม่ถึงกับว่าหายากนะครับ ไม่ถึงกับการหายากนะครับแล้วก็ราคาเล่นหากันก็อยู่ที่30-40 บาทนะครับ30-40 บาทสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานก็ยังอยู่ที่หลัก8 บาท 9 บาท 10 บาทนะครับ30 40 50 ก็อยู่ที่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะเหรียญ UNC นะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานก็ดูสภาพหน้าเหรียญกันไปแล้วก็อยู่ที่มัน8 บาท 9 บาท 10 บาท แล้วแต่สภาพหน้าเหรียญแล้วก็ตกลงกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ อันนี้ก็บอกเน้นย้ำกันทุกคลิปนะครับ ต้องมีการตกลงกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับสำหรับปีพศ 2550 นะครับ 2550 นะครับไม่อยู่ในอันดับ top 10 นะครับ แต่จำนวนการผลิตอยู่ที่ 131,126,000 เหรียญนะครับ ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยยังตามหาเก็บสะสมกันได้นะครับ แนะนำให้เก็บสะสมกันไว้นะครับ แล้วก็เก็บได้ทุกพศยิ่งดีนะครับ แล้วก็ไปคัดดูนะครับว่า เหรียญไหนสภาพหน้าเหรียญตัวหนังสือคมชัดเส้นคมชัดแล้วก็เก็บสะสมกันไว้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ แล้วก็เป็นให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาทุกกำลังใจแล้วก็ทุก love ทุกไลค์ที่กดให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เลี้ยงไม้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ